แสงอาทิตย์ยามบ่าย สาดส่องลงมายังถนนเจริญกรุงที่พลุกพล่าน เสียงแตรรถดังเซ็งแซ่ เคล้ากลิ่นหอมของอาหารริมทาง ลูฟี่ เด็กหนุ่มผู้สวมหมวกฟาง จู่ๆก็ปรากฏกายขึ้นกลางสี่แยกด้วยท่าทีงุนงง ดวงตากลมโตสำรวจรอบกายพลางเอียงคอ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกัน ทะเลอยู่ไหน แล้วเนื้อล่ะ เขาพึมพำ ท้องร้องโครกคราก เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นแผงขายหมูปิ้งควันโขมง กลิ่นหอมหวานเค็มลอยเข้าจมูก ว้าว หอมจังเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า เขากระโดดหลบรถตุกๆที่พุ่งเข้ามาอย่างเฉียดฉิว ก่อนจะพุ่งตัวตรงไปยังร้านอาหาร ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งความตะลึงให้ผู้คนเบื้องหลัง ในขณะที่ลูฟี่กำลังเพลิดเพลินกับการสำรวจตลาดริมน้ำ ด้วยความตะกละและซุกซนตามประสา เขาก็พบกับจดหมายโบราณฉบับหนึ่ง ตกอยู่ใต้แผงขายดอกไม้สดๆ ที่ลอยตามแม่น้ำ จดหมายเขียนด้วยอักษรขอมโบราณ ระบุถึงพลังแห่งสยามที่หลับไหลอยู่ จู่ๆ ก็มีกลุ่มชายชุดดำปรากฏตัวขึ้น พวกเขามีตราสัญลักษณ์รูปงูเห่าเลื้อยพันดาบ ล้อมกรอบด้วยลายไทยที่ดูขลัง ชายฉกรรจ์ร่างกำยำ หัวหน้ากลุ่มก้าวเท้าเข้ามา พร้อมแววตาเย็นชา เจ้าเด็กนี่คงเป็นคนที่เปิดประตูมิติเข้ามา แล้วยังถือของสำคัญไว้ในมืออีก เขาแซะยิ้มก่อนจะสั่งให้ลูกน้องเข้าโจมตีลูฟี่ ลูฟี่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัญชาตญาณโจรสลัดก็บอกให้เขาระวังตัว กลุ่มชายฉกรรจ์พยายามแย่งชิงจดหมายจากลูฟี่ พวกเขาใช้ศิลปะการต่อสู้แบบไทยโบราณที่คล้ายกับมวยไทยที่ลูฟี่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วและรวดเร็วทำให้ลูฟี่ต้องหลบหลีกอย่างยากลำบาก เฮ้ย พวกนายอยากได้อะไรเนี่ย ฉันแค่จะหาเนื้อกินเองนะ ลูฟี่ตะโกนอย่างไม่เข้าใจ ก่อนจะใช้พลังยางยืดของตน ยืดแขนออกไป แย่งชิงหมูปิ้งเสียบไม้กลับคืนมา แต่หัวหน้ากลุ่มก็เร็วกว่า เขาฉวยโอกาสที่ลูฟี่เผลอด้วยความตะกละ เข้าประชิดตัวและใช้ท่าศอกอันรุนแรง กระแทกเข้าที่ท้องของลูฟี่อย่างจัง ลูฟี่จุกจนตัวงอ จดหมายหลุดออกจากมือปลิวไปกลางอากาศ ลูฟี่พยายามเอื้อมมือไปคว้าแต่ไม่ทัน หัวหน้ากลุ่มจับจดหมายไว้ได้ แล้วหัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียม ในที่สุดพลังแห่งสยามก็เป็นของเรา เขากล่าวพร้อมกับแสงประหลาดที่เรืองรองออกจากจดหมาย แสงสีทองอารามที่เปล่งออกมาจากจดหมายโบราณ แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ทำให้ผู้คนต่างแตกตื่นและหนีตายกันอลหม่าน ลูฟี่เห็นแววตาของผู้คนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้สึกถึงความคับแค้นใจที่ไม่สามารถปกป้องใครได้ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองกัดกินจิตใจ
ลูฟี่ล้มลงไปนั่งกับพื้น พร้อมกับมองดูจดหมายในมือหัวหน้ากลุ่มที่กำลังเรืองแสงอย่างรุนแรง ไม่นะ ฉันจะต้องปกป้องทุกคน ลูฟี่ตะโกนสุดเสียง แรงปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปกป้องผู้คนและสถานที่แห่งนี้ทำให้ร่างกายของเขาร้อนเผาเส้นสายลายสักสีทองแดงประหลาดก็เริ่มปรากฏขึ้นบนผิวหนังของลูฟี่ คล้ายกับยันต์โบราณของไทยที่เรืองรองด้วยพลังงานที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หัวหน้ากลุ่มผู้ชั่วร้ายหัวเราะเยาะ เจ้าเด็กน้อยไร้เดียงสา อย่าคิดว่าจะต่อต้านพลังของข้าได้ เขากำจดหมายแน่นก่อนจะส่งคลื่นพลังงานสีดำอันน่าสะพรึงกลัวเข้าใส่ลูฟี่อย่างไม่ปราณี ลูฟี่ต้านทานไว้ด้วยความยากลำบาก แต่ก็ไม่ถอย เขาหลับตาลงและสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน เสียงกระซิบกระซาบจากวิญญาณแห่งผืนป่าและสายน้ำของสยามที่รอดจากกาลเวลา ความรู้สึกร่วมจากแรงใจของผู้คนนับพันปีถูกส่งผ่านสู่ตัวเขา ลูฟี่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเขาส่องประกายสีทองอาราม พลัง เกียร์ห้า ที่แท้จริงก็ไม่ใช่แค่อิสรภาพแบบไร้ขีดจำกัด แต่การเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณแห่งแผ่นดิน พลังแห่งยางยืดของเขาประสานรวมกับพลังแห่งการคุ้มครองที่เรียกว่าอาคมแห่งสยาม ร่างกายของเขากลายเป็นสีทองเปล่งประกายคล้ายพระพุทธรูปที่เปี่ยมด้วยเมตตา เขาสะท้อนคลื่นพลังสีดำกลับไปอย่างง่ายดายทำให้หัวหน้ากลุ่มถึงกับผงะ ถอยหลังไปหลายก้าวด้วยความตกใจ ก่อนจะถูกพลังสะท้อนกลับนั้นพุ่งเข้าใส่จนกระเด็นไปไกล ลูฟี่ยืนหยัดอย่างมั่นคง แสงสีทองจากร่างกายของเขาสว่างจ้าทั่วท้องฟ้าของกรุงเทพ จนผู้คนต่างต้องเงยหน้ามองด้วยความอัศจรรย์ ลวดลายยันไถบนตัวเขาส่องประกายราวกับมีชีวิต ลูฟี่ใช้ท่าหมัดยางยืดผสานกับพลังอาคมแห่งสยามที่เพิ่งได้รับมา หมัดของเขากลายเป็นเหมือนค้อนแห่งคุณธรรมที่พุ่งตรงเข้าใส่กลุ่มชายชุดดำอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทุกครั้งที่หมัดกระทบเป้าหมาย พลังงานศักดิ์สิทธิ์ก็กระจายออกไป สะกดและขจัดความชั่วร้ายของกลุ่มคนเหล่านั้น ลูฟี่เอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย แสงสีทองค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงรอยยิ้มกว้างของลูฟี่ที่รู้สึกถึงพลังแห่งการปกป้องที่แท้จริง เขาไม่เพียงแค่เอาชนะศัตรูได้ แต่ยังค้นพบความหมายของการเป็นผู้ปกป้องแห่งอิสรภาพที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณแห่งแผ่นดิน ผู้คนต่างส่งเสียงเชียร์และปรบมือด้วยความยินดี ลูฟี่หันมายิ้มให้กับทุกคน พร้อมชูนิ้วโป้งขึ้น เยี่ยมไปเลย ฉันต้องได้กินเนื้ออีกเยอะๆแน่เลย เขากล่าวด้วยเสียงอันสดใส พร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยในโลกกว้างใบใหม่นี้ต่อไป ทิ้งเรื่องราวการปกป้องกรุงเทพให้เป็นตำนานเล่าขานตลอดไป